ครับมื้อนี้เฮา มาเบิ่ง ep สองครับ ep สองเฮาคือมาติดตามสตรอเบอรี่ปลูกในไฮโดรโปนิกของเฮาครับผม ที่เฮาปลูกไว้ได้สักพักหนึงแล้วครับ มื้อนี้ ep สองเฮาคือ จะมาเบิ่งความเจริญเติบโต ของสตรอเบอรี่ของเฮาครับ ปลูกในไฮโดรโปนิก เดี๋ยวมื้อนี้ขั้นตอนแรกเฮาตัดไหลกันกันก่อนครับผม แต่งไหลก่อนครับผม แต่งไหลตัดใบแก่ครับ ตัดทิ่มไว้ครับผม ไหลนี่เฮากะบ่ต้องอันนี้นะครับ ตัดทิ่มให้เบิดครับ บ่ต้องเสียดายมันสตรอเบอรี่ของเฮาเริ่ม ออกดอกกันเลยครับผม เริ่มโต เริ่มออกดอกครับ นี่ครับออกดอกแล้วครับผม ในไฮโดรโปนิกของเฮาครับ ครับเดี๋ยวเฮามาเพิ่มปุ๋ยอีกรอบนึงเพราะว่าสตรอเบอรี่เฮาเริ่มออกดอก ถ้าออกดอกปุ๊บ เขาจะเติมปุ๋ย ใน น้ำไฮโดรโปนิกของเฮาครับ นี่คือปุ๋ย A ปุ๋ย B ครับ ของไฮโดรโปนิก เดี๋ยวเขาเติมเข้าไปเลยครับผม ก็เบิ่งหากสตรอเบอรี่ของเฮาครับผม ชมเลยครับผม ปุ๋ยไฮโดรโปนิกเขาต้องผสมน้ำก่อนนี่ครับผมจังค่อยเท แต่เทลงเลยขั้นผสมน้ำ เอ่อน้องสตรอเบอรี่ก็จะช็อกครับ ก็ที่ทำให้น้องตายได้ เขาต้องผสมน้ำก่อนครับ เพื่อเจือจางก่อนเจือจางปุ๋ย นี่คือสวนทดลองเขาเลยครับทดลองปลูกเทิงไฮโดรโปนิกและก็ ในดินครับ ก็ตอนนี้มันกำลัง ต้นเขากำลังแก่ครับมื้อนี้เขาก็ได้อยู่ประมาณลูกสองลูกนี่แหละครับผม นี่ครับสตรอเบอรี่ ติดเลยครับผม นี่ครับ สตรอเบอรี่ของเราครับผม ก็ถือว่า ได้ผลครับ เดี๋ยวรอ ep สาม ของไฮโดรโปนิกครับ เราทดลองอยู่ครับ ตอนนี้เพิ่งกำลังออกดอกด้วยครับผม นี่ครับ ออกดอกแล้วนะครับไฮโดรโปนิก รอชมลูกว่ามันจะโตหรือ จะไม่โต ถ้าเบิ่งครับผม